สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปฟังเรื่องที่ไม่ต้องเชื่อ แต่ต้องระวัง ใช่แล้วครับ กฎแห่งกรรม ธรรมะข้อนี้ไม่ได้พูดเรื่องลึกลับ แต่มันคือกฎแห่งเหตุและผลที่ทุกคนเจอทุกวัน ใครทำอะไรไว้ สุดท้ายก็ได้อย่างนั้น เคยได้ยินไหมครับ หว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น เป็นสุภาษิตที่ตรงเป๊ะกับกฎแห่งกรรมเลยครับ ถ้าทำดีก็ได้ดี ถ้าทำชั่วก็ได้ชั่ว ถ้าทำเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางคนอาจบ่นว่า ฉันทำดีตั้งนาน ยังไม่เห็นอะไรดีขึ้นเลย แต่ขอโทษนะครับ กรรมดีไม่ใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มันต้องใช้เวลา บางทีผลมาช้าหน่อย แต่รับรองว่ามาแน่ กฎแห่งกรรมไม่ใช่การลงโทษจากฟ้า แต่คือผลที่เราสร้างเองจากความคิด คำพูด และการกระทำ ทำดีกับคน ได้มิตร พูดดี ได้ใจคน คิดร้ายก็หน้าก็จะเครียดเอง คนก็จะค่อยๆหายไป สุภาษิตจีนยังว่า อยากรู้ว่าชาติที่แล้วทำอะไรไว้ ให้ดูสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ อยากรู้ว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไร ให้ดูสิ่งที่กำลังทำตอนนี้ กฎแห่งกรรมไม่ได้ให้เรากลัว แต่ให้เรากลับมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะเมื่อรู้ว่ากรรมเป็นของเราเอง เราก็จะเริ่มทำดีแบบไม่ต้องรอให้ใครเห็น สิ่งที่ท่านผู้ฟังจะได้จากกฎแห่งกรรมคือ 1. ความเข้าใจว่าทุกอย่างมีที่มา 2. ความสงบใจไม่โทษฟ้า โทษคน และ 3. พลังในการเริ่มต้นใหม่ทุกวันด้วยการทำดี จำไว้เสมอนะครับว่า ชีวิตเราอาจเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะสร้างกรรมดีได้ในทุกลมหายใจ ขอบคุณที่รับฟังธรรมะวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป บุญคืออะไร ทำไมถึงเปลี่ยนชีวิตคนได้ รับรองว่าเข้าใจง่ายและใช้ได้ทันทีแน่นอนครับ สวัสดีครับ